สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยเอ็กคาเวเตอร์นะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ งานแปลงสิบไร่นะครับ จะแปลงนี้ก็จะยกเป็นโคกนะฮะไม่ได้ยกเป็นร่องนะครับ ก็ถ่ายมุมต่ำมันอาจจะดูไม่สวยนะฮะ แปลงนี้ก็เจ้าของเขาไม่เน้นสวยมากมายนะครับผม ถ้าเน้นสวยนี่คือ ในหลักเขาเขาปักไม่ค่อยตรงนะ <laughs> ก็เอาว่าปลูกได้นะฮะเดี๋ยวฝน สองสามทีก็เรียบไปเองนะครับผม ปกติแล้วเกิดทำแบบสวยๆแล้วคือแบบว่า ต้องปาดพื้นด้วยนะมันจะดูว่าสวยสะอาดตาเลยนะ โคกนะฮะเขาเรียกว่าโคกไอ้ยังยังคลิปก่อนหน้านั้นคือร่องนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าโคกนะฮะหลายๆคนเรียกโคกบางคนก็เรียกเต้านะฮะ <laughs> บางคนก็เรียกขนมครก <laughs> เรียกได้หลายแบบนะครับแต่ผมเรียกโคกนะฮะ ทำโคกยกโคกปลูกทุเรียน มันจะเป็นโคกโคก ติดเขาด้วยนะฮะ อันนี้ที่เขายี่สิบไร่นะครับแต่ว่าเขาปลูกครึ่งหนึ่งก่อน ป่ายางนั่นก็ของเขาเหมือนกันนะฮะ แต่ทำทีละครึ่งนะครับผม เพราะว่างบน้อยก็ทำทีละครึ่งได้นะครับ ปีหน้าหรือว่าปีต่อไปก็ จะทำเพิ่มก็ได้อีกนะฮะ เดี๋ยวไปดูสระนะครับน้ำเยอะ สระก็ขุดแบบว่าไม่ได้แต่งสวยอะไรมากมายนะครับเพราะว่า รีบขุดรีบเสร็จฮะเพราะว่าน้ำมันออกเยอะ ดูดไปทันน้ำนะครับ มันจะไปแต่งสวยก็ช้า ไม่ทันน้ำ เนี่ยขุดตามรูปแบบคลองนะครับคลองโค้งไปไหนแล้วขุดตามไปงั้นนะ <laughs> เป็นดินทรายๆนะครับขุดยากมากข้างล่างนะ ดินแถวนี้จะเป็นแบบนี้นะฮะเป็นแบบนี้ทุกที่นะครับ แต่ทีนี้ถามว่ามันขุดได้ไหมได้นะครับผม ไม่ว่าน้ำออกขนาดไหนขอให้เครื่องดูดน้ำทันก็ได้หมดนะครับ ลึกเนี่ยนะครับน้ำขึ้นแค่ แค่แค่ แค่สองสามวันเองนะน้ำเต็มเลยดู โอ้ น้ำปริมเสมอน้ำคลองเลยนะฮะคลองเล็กๆแต่น้ำไหลไม่ขาดนะครับทั้งปี น้ำไหลไม่ขาดเพราะว่าน้ำมันจะ มาจากเขานะฮะ น้ำมาจากเขา สระรูปอะไรไม่รู้ <laughs> นี่รอเทเลอร์นะครับแคะดินเสร็จแล้ว แคะดินเสร็จเรียบร้อยนะครับรอเทเลอร์ นี่สวนสวนใครไม่รู้นะต้น ต้นน่าจะประมาณห้าหกปีนะครับสวยมากเลยต้นสวยมาก ผลผลิตนี่ ยี่สิบไร่เนี่ยผมว่าผลผลิตในแต่ละปีนี่ผมว่าไม่ต่ำกว่าสิบล้านนะ <laughs> เพราะว่าทุเรียนเนี่ยต้นต้นหนึ่งขนาดนี้เนี่ยต้นขนาดนี้นะ เนี่ยต้นเดียวนะ น่าจะมีประมาณสองสามหมื่น มีสี่ห้าหมื่นอ่ะประมาณห้าหมื่นอ่ะนะครับ เนี่ยต้นขนาดเนี่ยต้นเดียวนะ ทุเรียนแพงด้วยโลละสองร้อยกว่า นี่ทางที่เราเข้ามาเล็กๆเอง ต้องเดินออกไปขึ้นข้างนอกนะครับเพราะว่ามันติดต้นไม้ตรงนั้น ต้นใหญ่สองสามต้น เดี๋ยวถ้าเริ่มมาแล้วก็เดินไป บรรยากาศนะครับ ที่มีโฉนดนะครับท่านผู้ชมถึงจะติดเขาจริงแต่ว่ามีโฉนด นี่ข้างล่างนะครับเป็น อีกมีบ้านหนึ่งนะครับมีหลายบ้านนะครับตรงนู้นมีบ้านหนึ่งแล้วก็บ้านหนึ่งอยู่ในสวน ผมว่าอยากอยู่แบบนี้นะบรรยากาศดีเงียบสงัด เวลาเราพักผ่อนนอนเนี่ยนอนสบายดีเงียบดี โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมพามารับชมผลงานนะครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ท่านใดท่านใดที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ